ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้าน Bajodshop เป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผาแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะน้องๆ
อ่ะโอเคผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นข่าวดีนะครับผมนะฮะสำหรับการเริ่มต้นของเดือนกรกฎาคมใหม่เลยนะครับผมนะรู้สึกว่าช่วงนี้นี่คือก็เหมือนจะมีการสปอยมากขึ้นนะครับผมนะฮะล้วนเป็นสาระแล้วก็ล้วนมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับผมนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับผมนะฮะตั้งแต่ต้นเดือนเลยคือเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าคือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเริ่มต้นเดือนกรกฎานี้นะครับผมนะฮะนานๆจะสปอยสักทีนานๆที่แอดมินนั้นจะเห็นใจพวกเรานะครับแต่ว่าเริ่มต้นเดือนนี้นะครับผมนะฮะตั้งแต่แรกๆเลยก็คือเริ่มมีการสปอยมากขึ้นนะครับผมนะฮะก็มีแววว่าเหมือนจะอัปเดตในเดือนนี้ด้วยนะครับผมนะฮะแต่ก็ไม่กล้าที่จะฟันธงว่าจะอัปเดตภายในเดือนนี้จริงหรือเปล่านะครับผมนะฮะก็เห็นทางผู้พัฒนาเขาบอกว่ามันประมาณเดือนที่7กรกฎาคมแต่จริงๆแล้วนะครับผมนะฮะอาจจะมีการคลาดเคลื่อนอาจจะไปเป็นเดือน8เดือนสิงหาก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะนักบิดอยู่แล้วคุณผู้ชมเถ้าซื้อรถให้คันหนึ่งนี่กูว่าบิดไปไกลเลยนะเนี่ยนะครับผมนะน้องๆโอเคผมนะคลิปนี้เนี่ยเรามีข้อมูลมาใหม่นะครับผมนะฮะเป็นการสปอยเล็กๆน้อยๆละกันนะครับผมนะฮะอยู่ในช่วงที่มีชื่อว่าสปอยไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผมนะ GM จ๋าสปอยอะไรกันนักกันหนาก็ไม่ทราบนะครับผมนะฮะชื่อยาวเป็นรถไฟอินเดียเลยมึงนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับผมนะฮะคิดถึงบรรยากาศในการสุ่มผลเก่าๆนะครับผมนะฮะที่คาเฟ่นะครับผมนะฮะเปิดคลิปมาเนี่ยเราทำการสุ่มผลก่อนเลยนะครับแต่ขออนุญาตสุ่มผลหน่อยละกันนะครับผมนะไม่ได้สุ่มผลมานานแล้วก็ไม่ได้เปิดคลิปแบบนี้เนี่ยมานานมากแล้วนะครับผมนะฮะสุ่มผลไปเลยแล้วกันโอ้โห ขนาดกูไม่ได้สุ่มนานแต่ความเกลือแม่งเหมือนเดิมเลยอันนี้ก็ไม่เอานะครับผมนะน้องๆอาจจะเก็บไม่ได้ด้วยนะครับผมนะทิ้งไว้ตรงนี้ละกันนะคุณผู้ชมโอเคไม่รอช้าละกันนะครับผมนะไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าว่าในคลิปนี้มีสปอยอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับโอเคเราตัดภาพมาอยู่ที่หน้าทวิตกันเลยนะครับผมนะฮะอยู่กับชายหรือว่าบุรุษที่มีชื่อว่าซาฟินะครับผมนะฮะซาฟิเดฟอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะซึ่งเขาเป็นหน่วยงานที่กระจายข่าวหรือว่าเป็นการแบบเผยแพร่ข้อมูลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมนะแอดมินได้ทำการบอกว่าถ้าใครอยากรู้ข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับผมนะฮะให้ไปติดตามมันนะครับผมนะไอ้คือเจ้าซาฟิหรือว่าซาฟิเดฟนี่แหละนะครับผมนะฮะซึ่งในโพสต์นี้เนี่ยนะครับผมนะที่มันโพสต์ออกมาดูเหมือนจะเป็นภาพขาวดำนะครับผมนะแล้วก็เหมือนจะเป็นการระเบิดหรือการพ่นอะไรสักอย่างหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นขออนุญาตแปลตรงนี้แล้วอ่านตรงนี้นิดนึงนะครับเขาบอกว่าสร้างทักษะใหม่นี้สำหรับ Blox Fruits นะครับผมนะฮะมันเจ๋งมากเรามีผู้ติดตามถึง 20,000 คนนะครับผมนะเหมือนจะเป็นการตอบแทนหรือว่าขอบคุณอะไรบางอย่างนะครับผมนะฮะว่าถึง 20,000 sub แล้วถ้าทำการสปอยนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีหรือคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมนะฮะที่อยากเห็นข่าวสารข้อมูลมากกว่านี้นะครับผมนะฮะสามารถไปกดติดตามมันได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะในรูปนี้เนี่ยมันคือ เหมือนเป็นการระเบิดอะไรสักอย่างนะครับผมนะฮะแต่แน่นอนครับผมนะฮะมันเป็นของ Blox Fruits อย่างแท้ true เลยนะครับผมนะฮะขึ้นอยู่ที่ว่าไอ้ภาพนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะมันคือการระเบิดของอะไรหรือมันเป็นพลังหรือว่ามันเป็นคลื่นพลังงานของอะไรหรือว่าผลอะไรกันแน่นะครับผมนะฮะอาจจะไม่ใช่ดาบนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับผลปีศาจนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนดูทางด้านของคอมเมนต์สักนิดหนึ่งนะครับอ๋อนี่ไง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 เนี่ยเจอแล้วนะครับผมนะฮะอ๋อนะครับผมนะฮะถ้าใส่สีเข้าไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะฮะเหมือนแรงระเบิดของผลมังกรใช่ปะเหมือนเป็นแนวโน้มเป็นผลมังกรอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมนะเป็นการระเบิดอะไรอย่างนี้เปล่าครับน่าจะเป็นการพ่นไฟนี่ไงมีรูปมังกรด้วยนะครับผมนะฮะก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะใช่ใช่ใช่นะครับผมนะก็น่าจะเป็นผลมังกรปรับใหม่หรือไม่ก็ผลมังกรตื่นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็มีความเป็นไปได้สูงเลยเกี่ยวกับผลปีศาจที่ถูกปรับมาหรือว่า rework หรือว่าทำการตื่นนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ขออภัยเรื่องของเสียงด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้อาจจะพูดเสียงนุ่มอาจจะพูดในเสียงที่แบบไพเราะนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะไม่กระโชกโฮกห้าวเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมนะนี่ต้องขออภัยจริงๆนะครับโอเคนะครับผมนะฮะเรื่องของคอมเมนต์ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะฮะก็ต่างคนต่างคอมเมนต์นะครับผมนะฮะไปต่างๆนานาแต่พี่มีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นเหมือนทางด้านของผลมังกรเลยนะครับผมนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะคิดเห็นกันยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีข่าวสารที่จะมาเผยแพร่เนี่ยน่าจะประมาณนี้นะครับผมนะฮะมีอันเดียวนี่แหละนะครับผมนะเพราะว่ามันสปอยมาน้อยไงแล้วก็นานๆที่จะสปอยแต่รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยสปอยบ่อยขึ้นนะครับผมนะฮะมีวี่แววหรือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับผมนะฮะในการที่จะคิดว่าเฮ้ยมันจะอัปเดตภายในเดือนนี้หรือเปล่านะครับผมนะฮะก็ภาวนาอยู่นะครับผมนะฮะให้มันอัปเดตภายในเดือนนี้ละกันนะครับผมนะฮะถ้ามันผิดคำสัญญาหรือว่าผิดคำที่แบบว่าใบ้มาเนี่ยนะครับผมนะฮะคือต่อจากนี้เนี่ยมันจะไม่มีอะไรที่น่าเชื่อถือได้เลยนะครับผมนะก็หวังว่าอย่างนั้นนะคุณผู้ชมฮะโอเคผมนะฮะในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ละกันนะครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับผมนะฮะก็อยากจะฝากเรื่องของร้านไก่ตันของพี่นะครับผมนะฮะสำหรับใครที่สนใจบริการไก่ตันนะครับผมนะฮะเป็น ID หรือว่ารหัสต่างๆเนี่ยนะครับผมนะฮะสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับผมนะฮะหรือว่าใครนะครับผมนะฮะเป็นแฟนคลับของ Pet Simulator X นะครับผมนะฮะทางร้านของพี่เนี่ยก็มีบริการส่งเพชรถึงที่เลยนะครับผมนะฮะผ่านตู้จดหมายนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะราคาเริ่มต้นไม่แพงนะครับผมนะฮะมี10 billion 50 billion แล้วก็100 billion โคตรจะคุ้มเลยนะครับผมนะฮะและสำหรับใครที่สนใจนะครับผมนะฮะลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะฮะลองกดเข้ามาดูก่อนได้นะครับคุณผู้ชมฮะโอเคในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.